สงสาร พ่อเป็นลูกผู้หญิง แล้วก็มีหลานเวทมนต์ที่น่ารัก สงสารมากมากเลย ตอนที่ไปเยี่ยมลูก ที่เรือนจำน้ำตาของพ่อหลั่งให้เพราะลูกสาวตลอด
วันนี้ก็ก็เป็นข่าวดีของครอบครัวนะคะก็ศาลก็ เอ่ออนุญาตให้พี่เตยได้ประกันตัวออกมาสู้คดีต่อนะคะจากเอ่อนอกจากเรือนนอกในนอกเรือนจำเนาะกลับมาสู้คดีที่บ้านก็ได้กลับมาหาลูกแล้วครับ
ค่ะ อืม ค่ะ สิ่งที่เรามีการนำเสนอกับศาลไปมีอะไรบ้างคะลูก
ก็เอ่อเอกสารหลักฐานในการอย่างอย่างแรกเลยคือหลักฐานเรื่องคดี
ค่ะ
ก่อนเลยนะคะที่ที่เราโดนกล่าวหามาทั้งหมดเนาะแล้วก็เอกสารหลักฐานที่ที่เราสามารถนำมาใช้ก็ครบถ้วนนะครับตอนนี้นะตอนนี้นะครับแล้วก็แล้วก็เอ่ออย่างที่ทราบกันเลยครับก็เราให้ศาลได้อนุญาตในการให้พี่เตยติดกำไล อี เอ็ม
ค่ะ
แล้วก็เรายื่นพาสปอร์ตให้ด้วยนะครับก็ก็แล้วก็ยื่นเงินสดหลักเอ้ยยื่นยื่นเงินห้าล้านบาทครับ
ค่ะ อืมศาลมีเงื่อนไขอะไรบ้างไหมคะกับการปล่อยตัวชั่วคราว
เชียร์เช็ค
ห้ามออกนอกประเทศครับแล้วก็ห้ามยุ่งเกี่ยวกับพยาน
ครั้งนี้ อ๋อ
เหมือนต้องมารายงานตัวตลอด
รายงานตัวใช่ครับก็จะมีอยู่แล้วก็แล้วก็พี่เตยยังอยู่ในคดีนะครับยังอยู่ในกระบวนการการสู้คดีอยู่เหมือนผู้ต้องหาคนอื่นๆเลยเพียงแต่ว่าวันนี้ก็ได้กลับบ้านได้กลับบ้านมาสู้คดีต่อ
การรายงานตัวนี้ก็ต้องทุก ทุก ๆ เท่าไรอะคะ
เอ่อเท่าที่ทราบตอนนี้นัดนัดน่าจะเป็นเดือนกรกฎาคมปีหน้านะครับ
แต่จะมีการรายงานตัวก่อน
แต่จะมีน่าจะศาลน่าจะมีการเรียก
รายงานตัว
ทุกๆทุกๆสามสิบวันในการรายงานตัวครับ
หลังหลังจากอ่าศาลมีคำสั่งแล้วอะค่ะใบเตยได้พูดอะไรไหมครับ
ยังไม่ได้พูดอะไรกันเลยครับเพราะว่ามีคำสั่งก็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 ร้องไห้ดีใจกันแล้วก็แล้วเราผมก็ต้องมายื่นเอกสารต่อ
จริง ๆ วันนี้เห็นว่าค่อนข้างเครียดเลยเหมือนกัน
เครียดมากค่ะวันนี้ลุ้นมากๆเพราะว่า ทนายของลูกทั้งสองคนทั้งตัวพี่จิ้งแล้วก็พี่เฟิร์นเองเมื่อวานเราเราประชุมกันแบบอย่างอย่างอย่างเครียดมากแล้วก็เราเราเราพี่จิ้งทำทุกอย่างแบบเต็มแม็กเต็มสูบมากๆเลยแบบ คือถ้ารอบนี้ไม่ได้ยื่นประกันตัวลูกก็ไม่รู้ว่าจะว่าจะสู้ยังไงแล้วอ่ะก็ ลูกอยากบอกมากเลยนะว่าว่า ลุกลุกและและและพี่เตยรวมไปถึงครอบครัวคนแรกที่อยากขอบคุณเลยคืออยากขอบคุณพี่จิ้ง
คุณสา
ทนายของพวกเราก่อนมากๆพี่จิ้งอยู่กับพวกเรา อย่างที่ทุกคนทราบดี <coughs> ลูกยังไม่เคยจ่ายค่าจ้างพี่จิ้งเลยสักบาท ก็พี่จิ้งมาช่วยตลอดแล้วไม่เคยถามลูกเลยเรื่องเรื่องเงินเรื่องทอง อย่างน้อยในชีวิตก็ยังได้เจอพี่แบบ หนูหนูดีใจมากนะพี่นะขอบคุณมากๆขอบคุณมากจริงๆชีวิตยังได้เจอคนดีๆอยู่แล้วก็พี่เฟิร์นแล้วก็ฝากอย่างพี่เฟิร์นแล้วลูกฝากขอบคุณไปทางพี่ติ๋มทีวีพูด้วยพี่เฟิร์นเป็นทนายของพี่ติ๋มพี่ติ๋มส่งมาช่วยลูกตั้งแต่วันแรกเหมือนกันก็
ไม่เป็นไรครับ
สองท่านนี้เลยที่ ทำให้พี่เตยมีโอกาสวันนี้ลูก้าพูดได้อย่างเต็มปากแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ด้วยความบริสุทธิ์ในการใช้หลักฐานในการใช้ เอ่อศัพท์ความรู้จากพี่จิ้งและพี่เฟิร์นที่มีอยู่ทั้งหมดแล้วก็ขอบคุณมากๆคือขอบคุณศาลวันนี้แล้วก็ขอบคุณท่านผู้พิพากษาทุกๆท่านที่ที่เมตตาเรานะคะแล้วก็ ขอบคุณกำลังใจแล้วกันที่ส่งมาให้น้องเวทมนต์ พอลูกก็เชื่อว่า วันนี้คงเป็นวันที่เขาควรจะได้เจอพี่เตยแล้วครับอืม
การปล่อยตัววันนี้จริงๆแล้วเหตุผลเรื่องลูกมีผลไหมคะ
เรื่องลูกมีผลไหมเอาจริงๆลูกว่าอันดับแรกเลยคือเอกสารมากกว่า
ค่ะ
เอกสารและและการเอาความข้อเท็จจริงมาสู้
ครับ
มามาใช้ในการไต่สวน เพราะว่าทางเนี้ยทนายของลูกทั้งสองคนอ่ะทั้งพี่จิ้งทั้งพี่เฟิร์นอ่ะพูดเป็นเสียงเดียวกันตั้งแต่วันแรกว่ายังไงก็ตาม เราต้องใช้ความจริงเราต้องใช้หลักฐานจริง ๆ เข้าสู้ แล้วแล้วผลออกมาวันนี้ก็มันก็เป็นตามนั้นจริง ๆ ครับ เราก็ได้รับความยุติธรรมจากจากหลักฐานที่ทางพี่จิ้งกับพี่เฟิร์นช่วยกันทำมาตั้งแต่วันแรกครับ
เหตุผลของการปล่อยตัวชั่วคราวใบเตยอยากจะไปเลี้ยงลูกหรือว่าอยากจะไปทำงานในวงการบันเทิงต่อคะ
นั่นคือเหตุผลส่วนหนึ่ง
อืม
เหตุผลส่วนหนึ่ง แต่เหตุผลอีกส่วนหนึ่งก็มีครับ ไม่ใช่เหตุผลเดียว
อืม
นะครับ ผมจากที่ผมเรียนมาแล้วว่า เดิมทีตั้งแต่ครั้งก่อนหน้านี้จะถ้าถ้าจะจำที่ผมสัมภาษณ์ได้ก็คือว่าทางเราเตรียมตัวพร้อม เมื่อไหร่เราพร้อมแล้วเรามาศาล เมื่อเรามาศาลเราเรานั่นแสดงว่าเราพร้อมที่จะเผชิญหน้าในทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้น แม้แต่วันนี้ก็เผื่อใจไว้เหมือนกัน แต่ต้องขอบคุณศาลนะครับว่าท่านได้ให้ความเมตตาพิจารณาไปหลักฐานที่ปรากฏอยู่ในสำนวนและรังที่เราเสนอ จากข้อต่อสู้จากเริ่มต้น จนถึงมีการยื่นคำร้องเพื่อขอปล่อยตัวชั่วคราวและศาลท่านก็มีการอนุญาตให้ไต่สวน เราขอขอบคุณมาก แล้วแล้วก็เหนือสิ่งอื่นใดครับ ต้องวันนี้ตั้งใจครับว่าจากบ้านเลยว่าต้องพาน้องเขากลับบ้านให้ได้ ซึ่งโอเค ผมทำได้แล้วครับ ขอบคุณมากครับ
พี่คะคดีคดีเนี่ยค่ะในในการยื่นประกันตัวใบเตยเนี่ยจะเป็นบรรทัดฐานอื่นของจำเลยคนอื่นไหมคะที่จะ
ในส่วนของดีเจแมนเป็นยังไงบ้าง
ผมผมไอ้ส่วนนี้ผมผมตอบแทนไปได้นะครับ
ยื่นนะคะ
ว่ามันเป็นหน้าที่ของทนายของแต่ละท่าน ที่จะหาช่องทางในเรื่องของการประกันตัว เราก้าวล่วงไปไม่ได้นะครับ แต่ของน้องเตยเนี่ยถามถามว่าเราทำการบ้านไหมทำมากมากเลยมากมากด้วยทำการบ้าน ต้องคุณพ่อคุณแม่เหนื่อยทั้งคู่เลยฮะเหนื่อยทุกคนทุกคนในบ้านเหนื่อยหมดครับ น้องลูกก็เหนื่อย สงสารน้องเวทมนต์นะฮะผมไปแล้วสงสารเลยเลยต้องทำการบ้านกันเยอะหน่อยครับ แล้วก็วันนี้ก็ประสบความสำเร็จครับ
ถ้าถ้ากรณีนี้ค่ะในส่วนของดีเจแมนนะคะ
สอบสอบถามหน่อยสิฮะนาทีแรกที่ศาลท่านบอกว่าให้ประกันตัวคุณใบเตยเนี่ยได้ดูสีหน้าแววตาคุณใบเตยณตอนนั้นไหมว่าอาการเป็นยังไงฮะอากัปกิริยาคุณใบเตย
น้อง น้องธรรมดาครับ น้องก็ฟังมันเขาเรียกว่าน้ำตาแห่งความความปิติอ่ะไม่ใช่น้ำตาแห่งความทุกข์โศกนะปิติในสิ่งที่เอ้ยกูได้รับความยุติธรรมละกูได้กลับบ้านละกูได้ไปนอนกับลูกกูละอะไรเหล่านี้สิ่งต่างๆที่ผมเข้าไปเยี่ยมเตยบอกว่าเตยพี่จะพาน้องกลับบ้านแล้วน้องจะได้นอนเต็มหลังสักครั้งหนึ่งในที่ครั้งเนี้ยเพราะก่อนไม่กี่เดือนที่ผ่านมาน้องน้องแต่เราเปรียบเทียบกับนอนไม่เต็มหลังคือคำว่าไม่เต็มหลังก็คือนอนไม่สนิทอ่ะ ปัจจุบันนี้วันนี้ เดี๋ยวคืนนี้ครับ นอนสนิทแล้วครับ ได้ยินดีด้วยกับกับครอบครัวของน้องใบเตยด้วยครับ
แล้วแล้วสามีอะฮะตัวคุณแมนยังไงต่อฮะ
ของของแมนเดี๋ยวผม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 ก็คงจะไม่ก้าวล่วงอะครับ เดี๋ยวคงว่าขั้นตอนต่อไปของอีกทีหนึ่งนะครับ
แต่เราก็จะเดินหน้าขอประกันเหมือนกันใช่ไหมฮะ
ลุกลุกคะคำแรก
อะไรนะครับ
จะเดินหน้าขอประกันเหมือนกันถูกไหมฮะ
ก็คงคงเป็นอย่างนั้นนะครับ เพราะทุกคนก็อยากจะจะออกมาจะต้องการสิทธิเสรีภาพเพราะในเมื่อเขาเขาปฏิเสธว่าเขาไม่ได้กระทำผิดก็มีสิทธิทุกคนนะครับ
ครอบครัววาง
ไม่ว่าน้องแมนหรือใครๆอะครับ
ครอบครัววางเรื่องแพ้เรื่องเรื่องเรื่องดีเจแมนไว้ยังไงบ้างอะ
ก็ลูกก็คุยกับพี่แมนเอาไว้ว่าแบบ เราเราเราลองพี่เตยกันก่อนเนาะเพราะว่าเออเราก็รู้สึกว่าคดีเนี้ยมันมันมีผู้เสียหายเยอะ แล้วก็ วงเงินเขาเยอะจริงๆอ่ะเราก็ลองลองลองตามความน่าจะเป็นความเป็นไปได้ก่อนใช่ไหมครับ แล้วก็ในส่วนพี่แมนอ่ะจริงๆแล้วพี่แมนก็แบบอยู่ในนั้นก็พี่แมนก็จะบอกตลอดว่า ช่วยพี่เตยเลยช่วยพี่เตยช่วยพี่เตยอย่างเต็มที่อย่างเงี้ยครับก็ ตัวส่วนตัวพี่แมนเองอ่ะลูกก็เชื่อว่าเดี๋ยวทางลูกกับพี่เตยก็คงจะได้ไปไปช่วยเหลือมากขึ้นกว่านี้ เพราะว่าก่อนหน้านี้ลูกก็มีแรงอยู่แค่คนเดียวเนาะ ก็
เหนือสิ่งใดก็ขอบคุณสื่อแล้ว
อืม
ที่ติดตามเรา
ก็เดี๋ยวคงเออเดี๋ยวคงจะได้ช่วยพี่แมนออกมาด้วยนะครับคิดว่า
ดีเจแมนมีโอกาสมีโอกาสมากน้อยแค่ไหนอะคะ
ในในพยานหลักฐานที่เรามีเหมือน
เป็นอะไรก็ได้
ของใครฮะ
กับของของใบเตยไหม
ดีเจแมนมีโอกาสมากน้อยแค่ไหน
ผมผมตอบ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 ไม่ได้นะครับว่าจริงมากน้อยแค่ไหนการจะใช้การจะให้ประกันตัวต้องต้องเคารพดุลพินิจของศาลนะครับ
ถ้างั้นจุด
แล้วก็พยานหลักฐานที่ของน้องแมนก็เสนอมาด้วยครับ
วันนี้จุดที่คิดว่าศาลท่านเมตตาเนี่ยคืออะไรฮะ
ผมจะตอบได้
เรื่องของลูกเรื่องของพยานหลักฐานเรื่องของหลักทรัพย์ที่เราเสนอเต็มที่
ก็อย่างที่ผม ส่วนหนึ่งส่วนหนึ่งของลูกด้วย อีกส่วนหนึ่งก็คือพยานหลักฐานที่ที่ผมนำเรียนแล้วครับว่าเราเราเสนอตั้งแต่ชั้นตรวจพยานหลักฐานนะครับ ว่าเรามีหลักฐานในข้อต่อสู้ที่ท่านอัยการหรือโจทก์ก็ฟ้องอ่ะเราสามารถโต้แย้งได้ทุกๆประเด็น เท่านั้นเองเพียงแค่รอกระบวนการในการสืบพยานเท่านั้นเองครับแล้วเอกสารส่วนเนี้ยท่านก็นำมาดูประกอบ เพื่อในในเรื่องของการใช้ดุลพินิจในเรื่องของการประกันตัวต้องขอบคุณท่านนะครับ ครับ
หลังหลังจากทำเรื่องเสร็จแล้วเดี๋ยวครอบครัวไปรอรับที่
ใช่ใช่ค่ะ
กี่โมงอะคะ
ลูกยัง
ขั้นขั้น
เรือน
ไม่ทราบ
ขั้นตอน
จำอะ
เวลา
ขั้นตอนต่อไปนะครับถ้าว่าถ้าผมจำไม่ผิดนะครับน่าจะประมาณเพราะเรือนจำหมายต้องต้องมีหมายปล่อยจากที่ศาลไปอะครับเข้าใจว่าน่าจะประมาณทุ่มครึ่งอะครับ
อืม
ถึงเป็นเป็นที่จะต้องรับตัวน้องออกมาครับ
อืม
ลูกครับ
ซึ่งถ้าครับ
อ่าลูกครับอย่างอย่างความรู้สึกตอนที่เขาบอกว่าเออได้ปล่อยตัวแล้วเรารู้สึกไงเรากับคุณพ่อ
คือเอาจริงๆอ่ะวันนี้ลูกอ่ะคือทุกครั้งที่มายื่นประกันตัวลูกก็จะเผื่อใจไว้ทุกครั้งตลอดเพราะว่าเราเราเหมือนเราผิดหวังมาตลอดเนาะอย่างตัวลูกเองอ่ะลูกเหมือนน่าจะเป็นคนที่คาดหวังน้อยที่สุดเลย มากๆลูกก็จะแบบออกจากบ้านมาด้วยความแบบรู้สึกว่าแบบคือก่อนที่ท่านจะประกาศอ่ะลูกยังพูดกับพี่เตยอยู่เลยว่า ไม่เป็นไรนะคือแบบผลจะไม่ยังไงก็ไม่เป็นไรเรายังมีพรุ่งนี้อยู่เสมออะไรเงี้ยลูกก็บอกเขาว่า ลูกไม่อยากให้พี่สาวตัวเองอ่ะมีความคาดหวังแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะว่า เพราะเราผิดหวังมาตลอดเลยอะไรเงี้ยมันมันก็เลย ตอนที่ได้ยินน่ะ ยังแทบจะไม่เชื่อเลย คือมันมันมัน
ใบใบเตยพูดคำแรกอะไรคะตอนที่
ไม่ได้พูดอะไรกันเลย ไม่ได้พูดอะไรกันเลย
อย่างอย่างลูก
อย่างอย่าง
ร้องไห้อย่างเดียว
และแล้วแล้วขณะเดียวกันใบเตยเองก็เครียดไหมคะกับวันนี้เอง
เครียดมากค่ะ เครียดมาก เพราะว่า เท่าเหมือนที่พี่ๆสื่อทราบแหละ พอ เอ่อทางทนายเราขอยื่นไต่สวนไปแล้วศาลอนุมัติในการยื่นไต่สวนอ่ะ มันเหมือนความหวังมันมาแบบมามากมากๆเลย ซึ่งเราก็จะรู้จากพี่เราดีเนาะ พอเขามีความหวังมากๆอ่ะ มันก็ เรารู้ว่าถ้าเขาผิดหวังอ่ะเขาจะเป็นยังไง แต่ว่าวันนี้ก็ ก็โล่งค่ะโล่งมาก
ถามความรู้สึกพ่อนิดนึง
พ่อค่ะ
ๆอืม
ค่ะคุณพ่อขาวันนี้
อ๋อ
ดีใจกับลูกสาวยังไงคะ
ครับปะ
อ่าคุณ
คุณพ่อ
พ่อก็ขอบคุณศาลนะฮะที่ให้ความเมตตา ให้กับครอบครัวของเรา นะด้วยความบริสุทธิ์ของลูกสาวผม ตั้งแต่ต้นตั้งแต่เริ่มต้นแล้วนะฮะลูกสาวผมไม่เคยยุ่งเกี่ยว นะผม สาวตลอด สงสาร พ่อเป็นลูกผู้หญิงแล้วก็มีหลานเวทมนต์ที่น่ารัก สงสารมากมากเลยตอนที่ไปเยี่ยมลูก ที่เรือนจำ น้ำตาของพ่อหลั่งให้เพราะลูกสาวตลอด คิดถึงมากมากวันนี้เป็นวันภูมิใจที่สุด ที่ได้ลูกได้ออกมาได้มาดูหลานนะฮะ จริงๆแล้ว ด้านคดีเนี่ยเราก็สู้มาตลอดให้หลักฐานตลอด เพื่อให้ลูกเราได้ออกมาไวๆ วันนี้เป็นวันที่มีความสุขที่สุดครับผม
แจ้งข่าวคุณแม่หรือยังคะ
อยู่โรงพยาบาล
เป็นคุณ
บอก
ครับแจ้งเรียบร้อยแล้วครับ
คุณ แม่บอกเนี่ยเออแก
บอกไปในกลุ่มแล้วค่ะคุณแม่
อืม
นะ
ก็
คุณแม่อยากจะมาแต่ว่าไม่สบาย
ขอบคุณ ขอบคุณทางท่านผู้พิพากษานะฮะที่ได้ไต่สวนแล้วก็ให้ความเป็นธรรมแล้วก็ให้ประกันตัววันนี้ขอบคุณมากมากครับผม
อืมอย่างอย่างลุกเองก็
ครับ
เล่ามาบอกว่าเมื่อวานน้องเวทมนต์เองก็บอกว่าวันนี้จะได้เจอคุณแม่แล้วใช่ไหม
ใช่
ซึ่งมันเป็น
คะเออมันเป็น
ค่ะ
จริงซึ่งมันเป็นเรื่องจริงเรารู้สึก
ยังไงบ้าง
ใช่ค่ะ
ไงบ้าง จะบอกหลานยังไงคะเรื่องมันเกิดขึ้น
พอค่อยๆให้หลานรับรู้ไปนะฮะ
คือคือเรื่องนี้อะครับมันเป็นเรื่องของเซนซิทีฟ
เรื่องนี้ เซนซิทีฟ
ถามว่าตอนน้องเวทมนต์ตอนนี้รู้เรื่องรู้เรื่องไหมว่าระหว่างพ่อแม่ไปไหน ไม่รู้เรื่องเพราะเราไม่อยากจะให้เด็กนะฮะเด็กคือผ้าขาว แล้วสิ่งเหล่านี้แม่เขาซึ่งมันโดนถูกกล่าวหาเพิ่งรอการพิสูจน์เนี่ยมันต้องใช้ระยะเวลา เราเองก็ไม่ไม่อยากจะไปให้สิ่งเนี้ยไปเปื้อนผ้าขาวก็เลยอย่างนี้ครับให้คุณหนึ่งออกมาหรือจะใครจะตามมาก็แล้วแต่เนี่ยให้เป็นขวัญกำลังใจของเด็กเขาอะครับ นั่นแหละครับขอบคุณมาก
ลูกอะลูกอะมันจะมีคำถามเนาะลูกไม่เคยตอบคำถามนี้เลย แต่ว่าจะมีคนถามอยู่ตลอด ทั้งในโซเชียลแล้วก็พี่ๆนักข่าว ทุกคนก็จะถามลูกว่าลูกแบบ น้องถามหาพี่เตยไหมถามหาพ่อแม่ไหม ถามทุกวันนะคะ แล้วลูกก็โกหกเขาทุกวัน ทุกๆวันก็คือ ลูกถามเขาจน จนครั้งสุดท้ายช่วงท้ายๆที่เขาถามลูกว่าพ่อแม่ไปไหนลูกก็จะบอกว่าพ่อแม่ไปเมืองนอกนะไปต่างประเทศไปร้องเพลงไปทำงาน จนสุดท้ายเขาไม่ถามลูกแล้วว่าพ่อพ่อแม่ไปไหนหรือว่าพ่อแม่ทำอะไร เขาถามลูกครั้งล่าสุดว่า นาลูกรู้จักแม่เตยไหม แล้วลูกก็ถามว่าทำไมทำไมหลานถึงถามแบบนี้ เขาก็บอกว่า แบบให้โทรหาให้หน่อยอืม ซึ่งลูกก็ ทำไม่ได้อะมันเป็นอะไรที่เราทำไม่ได้ ลูกอยู่กับหลานมาทั้งหมดอ่ะหกเดือน ก็เลี้ยงเองมา
เดือน
เออหกเดือน
อืม วันนี้
เร็วมาก
มองในมุมของความรู้สึกอะค่ะเมื่อวานน้องเวทมนต์บอกว่าวันนี้จะได้เจอแม่เรารู้สึกว่ามันเป็นความรู้สึกเชื่อมต่อกันระหว่างแม่กับลูกไหมว่าแบบเออมันจะเป็นจริงในวันนี้อะไรอย่างเงี้ย
เชื่อมากๆเลยค่ะเชื่อมากๆเลย เด็กอะพูดออกออกมาด้วยความที่เราไม่ได้บรีฟให้เขาพูดหรือว่าอะไรพูดตอนนั้นลูกก็ตกใจเหมือนกันที่เขาพูด ซึ่งเขาไม่ได้รู้ด้วยซ้ำว่าวันนี้เราจะมาทำอะไร
อืม
อืม ก็ ขอบคุณเขานะที่เป็น อะไรที่ทำให้เราอยากมีชีวิตอยู่ต่อ
โอเคครับโอเคนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เออ
ขอบคุณครับ
ได้แล้ว
ปล่อยตัว
ขอบคุณครับผม
ครับเดี๋ยวเป็นเรื่องของของพนักงาน
ที่อยู่ในกระเป๋ามัน
วันนี้ไต่สวนใบเตยเป็นอะไร
สมกับที่แข็งแกร่งกับที่แบบพยายาม
ขอบคุณพี่ทุกคนไว้นะหนูแบบขอโทษที่ หนูไม่เคยได้มาพูดเลยเพราะว่า พอหลังจากที่หนูได้คำตอบอ่ะมันก็ไม่อยากทำอะไรแล้วอ่ะ แต่ว่าวันนี้ก็ พี่เตยออกมาได้เพราะพี่จิ้งกับพี่เฟิร์นเลยแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ลูกกล้าพูดได้เลยนะคะ ไม่รู้จะขอบคุณไปมากกว่านี้ได้ยังไงอีกแล้วนะพี่นะหนูก็ ดีใจที่ยังมีคนดีๆอยู่ในชีวิตมากๆค่ะทั้งสองคนเลยขอบคุณจริงๆ ขอบคุณนะคะ
ขอถ่ายรูปก่อนนะ
อ่ะพี่ลุกลุกกล้องหนูนะสองสาม